เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับคันนี้ 59,900 บาทนั่นเองรถสวยๆเลยนะครับ Toyota ปี 2010 เครื่องเกียร์ดี วิ่งทางไกลได้สบาย ภายในสมบูรณ์ครบๆหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดครับ ปี 2010 นะครับ เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี เล่มเอกสารครบ เอาไปขับใช้งานขับเที่ยวขับโชว์ขับเดินทางได้สบาย ภาษีมีนา 68 ในรวมแล้วพร้อมใช้ครับ ราคาถูกๆ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน รถก็สวยครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อน ถ้าเป็นรถบ้านก็แสนกว่าแน่นอนครับ ไม่ได้ราคานี้แน่ คันนี้ทำสีมาใหม่ครับสวยๆใช้ยาวๆ เครื่องดี เกียร์ดี เล่มเอกสารครบ พิกัดดูรถอยู่บางบัวทองครับไทรน้อยบางบัวทอง สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ เกียร์ธรรมดาเข้าครบทุกเกียร์ เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง ถูกๆครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ